มีคำถามว่า ถ้าพระนิพพานนอกเหนือจากขันธ์ทั้งห้า เราจะได้รู้จักมันอย่างไร
เราในชั้นแรกก็แบ่งสิ่งทั้งปวงออกเป็นสังคตะและอสังคตะ สังคตะมีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง ทำให้เกิดความรู้สึกคิดนึกได้ นี่เป็นพวกขันธ์ห้า ที่พระนิพพานนั่น คือภาวะที่ ไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยปรุงแต่ง เมื่อใดเราทำให้จิตของเราอยู่เหนือการปรุงแต่ง คือไม่อยู่ใต้อิทธิพลของบวกและลบ จิตไม่อยู่ ภายใต้อำนาจของการปรุงแต่ง เป็นจิตที่ไม่ถูกปรุงแต่ง จิตชนิดนี้จะรู้สึกได้รู้สึกได้ว่าไอ้ภาวะที่ไม่มีการปรุงแต่งนั่นเป็นอย่างไร ไอ้ภาวะที่ไม่ปรุงแต่งนั่นเป็นอย่างไร นี่ก็เท่ากับว่านิพพานนั้นมาปรากฏแก่จิต ที่หลุดพ้นแล้วที่ไม่มีการปรุงแต่ง นั่นจงพยายามทำจิตให้หมด กิเลสหมดตัณหาหมดการยึดมั่นถือมั่น ให้เป็นจิตอิสระเถิดมันก็จะพบพระนิพพาน นิพพานกล่าวอุปมามีอยู่ในที่ทั่วไป แต่นี่มันมันไม่มาถูกกับจิตได้เพราะจิตมีเปลือกหุ้มอยู่คืออวิชชาอุปาทานมันหุ้มอยู่ นิพพานมาสัมผัสไม่ได้ เปรียบเหมือนกับในห้องของเรา ถ้าเรา ไม่เปิดประตูไม่เปิดหน้าต่างแสงสว่างก็เข้ามาในห้องไม่ได้ พอเราเปิดประตูหน้าต่างแสงสว่างก็เข้ามาในห้องเอง นั่นเราจึงเปิดประตูหน้าต่างของจิต คือทำลายอุปาทานหรืออวิชชาเสียให้หมด ภาวะของนิพพานก็จะปรากฏแก่จิตคือภาวะที่ไม่มีอะไรปรุงแต่งไม่มีอะไรปรุงแต่งนั่นแหละจะปรากฏแก่จิต นิพพานเป็นอสังขตะแต่มาปรากฏแก่จิตที่เป็นสังขตะได้โดยลักษณะอย่างนี้